ดาราสาวดัง ช็อก แจ้งข่าวคุณพ่อเสียชีวิตขณะไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศ ต้องขอแสดงความเสียใจกับไดไดอาน่าจงจินตนาการ ที่สูญเสียคุณพ่อผู้เป็นที่รัก โดยสาวไดโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ต้องขออภัยทุกท่านที่เพิ่งมาแจ้งข่าวนะคะ เพื่อนเพื่อนป๊าป๊าในพัทยาน่าจะทราบข่าวแล้ว แต่เผื่อใครยังไม่ทราบป๊าหรือเฮียจง ที่ทุกท่านรู้จักจากเราไปแล้วค่ะป๊าไปเที่ยวตรุษจีนที่เบตง ปกติแข็งแรงทุกอย่าง เดินไปเข้าห้องน้ำ หัวใจเต้นผิดจังหวะทำให้ล้มลง หัวใจหยุดเต้นเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พาป๊ากลับมาจากเบตง มาทำพิธีที่พัทยาเมื่อวันวาเลนไทน์ เริ่มสวดพระอภิธรรมตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ สวดวันสุดท้าย พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ พิธีฌาปนกิจ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 16 นาฬิกา ตารางจะมาแจ้งโดยละเอียดอีกครั้งค่ะ ต้องขออภัยจริงๆ ที่แจ้งช้านะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องส่งพวงหรีดนะคะ แค่ส่งกำลังใจมาให้ก็พอ เรียนเชิญทุกท่านที่อยากจะส่งเฮียจง เป็นครั้งสุดท้าย วันจันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ต่อมาบอกว่า 4-5 วันมานี้ไม่กล้าบอกใคร เพราะมีงานหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำ ยกเลิกไม่ได้ อาจมีใครคุยด้วยแล้วไม่ได้ยิน เดินเม่อๆ เหมือนโกรธใครมา ไม่มีอะไรจริง ๆ นะคะ มันแค่งงๆ ขอโทษทุกคนด้วยค่ะ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ